เทได้ผมแก๊ส0K นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึง dungeon แล้วก็ raid ทั้งหมดในเกมนะครับผมว่ามันเนี่ยลงยังไงมีเวลาไหนบ้างต้องใช้อะไรลงบ้างนะครับแล้วก็รวมถึงวิธีการหากุญแจในการลง raid ทั้งหมดด้วยนะครับผมถ้าอยากรู้แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่องแก๊ส0K แล้วเราไปดูกันเลยนะครับ
หยุดฟังสักแป๊บนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่สามารถ AFK ฟาร์มได้หรือว่ามีระบบ auto เนี่ยผมขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับผมเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับซึ่งเหมือนว่าเรานะครับผมมีมือถือเพิ่มมาอีก 1 เครื่องเลยนะครับซึ่งข้อดีและความสามารถของ UgPhone นะครับผมคือสามารถปล่อยฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดหน้าจอไว้ตลอดเวลานะครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการประหยัดค่าไฟประหยัดค่าเน็ตแล้วก็ป้องกันการแบตเสื่อมไปด้วยนะครับผมราคาเริ่มต้นนะครับแค่วันละ10 บาทเท่านั้นนะครับผมสามารถเลือกสเปคได้ตามใจชอบได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมนำเป็น MVIP นะครับผมราคาเนี่ยอาจจะสูงแพ็คเริ่มต้นสัก 1 เท่านะครับผมแต่ว่าสเปคของเครื่องเนี่ยสูงกว่าถึง 3 เท่าเลยนะครับใครสนใจนะครับสามารถดาวน์โหลด UgPhone นะครับผ่านลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผม
โอเคนะครับผมก่อนเข้าเนื้อหาคลิปนะครับก็ฝากร้านชานมหวานเย็นไว้นะครับผมสำหรับคนที่อยากจะกด game pass แบบ Anime Eternal นะครับผมหรือว่าแบบอื่นๆที่สามารถกด game pass ได้ทางนั้นก็รับกดกันหมดเลยนะครับผมแล้วก็รวมถึงตอนนี้นะครับผมมีบริการรับฟาร์มนะครับผมผ่าน Discord ด้วยนะครับผมก็จะเป็นแบก dungeon แบก raid นะครับผมเพื่อปลดล็อกความสำเร็จนะครับผมเพิ่ม stat ตัวละครแล้วก็ใส่ตัวละครเพิ่มนะครับก็อย่าลืมมาใช้บริการกันที่ Discord นะครับผมแล้วก็รวมถึงมีจำหน่ายสัตว์เลี้ยงเกม Grow a Garden แล้วก็รับฟาร์มเติม Robux ผ่านเว็บไซต์อีกนะครับผมถือว่าครบวงจรเลยนะครับปลอดภัย 100% นะครับผมร้านน้องชายผมเองนะครับผมโอเคนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปแบบว่าพูดถึง dungeon และก็ raid ทั้งหมดนะครับผมที่มีมาในเกม Anime Eternal ตั้งแต่อัปเดต 1 จนถึงอัปเดต 15 นี้นะครับผมมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาสรุปให้สั้นๆเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือ dungeon นะครับผม dungeon จะมีทั้งหมดนะครับผม 6 ขั้นนะครับก็ไล่ตั้งแต่ Easy Medium Hard Insane แล้วก็ Crazy แล้วก็สุดท้ายจะเป็น Nightmare นะครับผมซึ่ง gameplay ของตัว dungeon นะครับผมมันจะเป็นแบบว่าให้เราเนี่ยเคลียร์ไปในแต่ละห้องนะครับผมแล้วก็ปลดแต่ละชั้นไปเรื่อยๆนะครับผมตามที่เห็นในภาพเลยนะครับซึ่งอันนี้ที่ผมลงอยู่เป็น dungeon แบบระดับ Insane นะครับผมก็คือสามารถที่จะ วิ่งฟาร์มนะครับผมแล้วก็เก็บทรัพยากรจาก dungeon น่ะได้ค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะครับสิ่งที่ drop จาก dungeon นะครับผมมันจะเป็นทรัพยากรภายใน map ต่างๆนะครับผมแล้วก็รวมถึงพวกชิ้นส่วนเครื่องประดับนะครับผมสำหรับการ craft เครื่องประดับแล้วก็จะเป็นคริสตัลสำหรับการ craft เครื่องประดับสายต่างๆไม่ว่าจะเป็นสาย damage สาย energy สายฟาร์มเงินหรือว่าจะเป็นสายเพิ่ม luck นะครับผมไอตัว dungeon เนี่ยมันก็ได้เรื่องของพวกเครื่องประดับแล้วก็ทรัพยากรเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมแล้วก็การลง dungeon นะครับผมมันจะได้เรื่องของ achievement ด้วยนะครับผมซึ่ง achievement ของ dungeon เนี่ยมันจะมี 2 ประเภทนะครับผมก็คือ การเคลียร์นะครับผมก็คือเคลียร์ถึงห้องสูงสุดจะใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มได้ 1 ตัวนะครับผมแล้วก็จะมีเคลียร์แบบว่าเก็บเป็นรอบนะครับหากเก็บครบสูงสุด 100 รอบเนี่ยก็ได้เรื่องของเครดิตหรือว่าเอาไว้แลก game pass ได้นะครับผมประมาณนี้สำหรับเรื่อง dungeon นะครับซึ่ง dungeon นะครับผมมันจะสามารถลงได้ทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับผมทุก dungeon เลยนะครับแต่มันจะมีแบ่งเวลาอยู่นะครับผมก็คือตัว Easy เนี่ยจะเป็นลงท้าย 00 เช่น8โมง9โมง10โมงนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของ ดัน Easy นะครับส่วนดัน Medium เนี่ยก็จะมาทุกๆ 1 ชั่วโมงเช่นกันแต่จะเป็นลงท้าย 10 นะครับเช่น8โมง10 9โมง10 10โมง10 อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ Hard นะครับผมจะมาลงท้าย 20 นะครับเช่น8โมง20 9โมง20 10โมง20 ประมาณนี้นะแล้วก็ Insane นะครับผมจะมาทุกๆลงท้าย 30 นะครับผมเช่น8โมงครึ่ง9โมงครึ่ง10โมงครึ่งประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็น Crazy นะครับผม Crazy เนี่ยจะมาตอนลงท้าย 40 เช่น8โมง40 9โมง40 10โมง40 ประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็น Nightmare นะครับผมมาตอนลงท้าย 50 เช่น8โมง50 9โมง50 10โมง50นะครับผมประมาณนี้สำหรับเรื่องดันเจี้ยนนะครับผมพวกของรางวัล gameplay แล้วก็เวลาการลงนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ต่อมาเรื่อง raid นะครับผมซึ่ง raid ในเกมนี้นะครับผมมันจะมีเงื่อนไขในการลงอยู่นะครับนั่นก็คือเราต้องใช้กุญแจนะครับแต่มันจะมี1 raid ที่มันไม่ใช่กุญแจนั่นก็คือ Leaf Raid นะครับผมก็คือ อยู่ตรงประตูเขียวตรงนี้เลยนะครับผมตรงทางเข้าดันเจี้ยนนะครับซึ่งในตรง Leaf Raid เนี่ยวิธีการเข้าของมันนะครับผมก็คือแค่เราเนี่ยครับผมรอเวลาลงท้าย 15 ทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับตัวอย่างเช่น8โมง15 9โมง15 10โมง15นะครับผมก็สามารถลง Leaf Raid ได้นั่นเองนะครับผมซึ่ง gameplay ของ Leaf Raid เนี่ยคือเป็น wave wave นะครับผมก็คือเข้าไปแล้วเคลียร์1 wave แล้วก็จะวิ่ง wave ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะสิ้นสุดต่อเมื่อเราเนี่ยแบบว่าตีไม่ไหวเคลียร์ไม่หมดภายใน wave นั้นๆนะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับผมถ้าอิงตามแบบว่า Achievement นะครับผมตัว Leaf Raid เนี่ยจะมีห้องสูงสุดอยู่ที่ 2,000 ห้องนะครับ แล้วก็เรื่องของ Achievement ของ Leaf Raid เนี่ยมันก็ได้เรื่องของพวกเปอร์เซ็นต์ damage กับเปอร์เซ็นต์ Energy นะครับผมแล้วก็ทุกๆประมาณ 100 ชั้น 1,000 ชั้น แล้วก็ 2,000 ชั้นนะครับจะได้เรื่องของเครดิตเอาไว้แลก game pass ฟรีด้วยนะครับผมประมาณนี้สำหรับ raid ที่มันรอแค่เวลาหรือว่า Leaf Raid นะครับแล้วก็หลังจากนี้นะครับผมจะเป็น raid ที่ต้องใช้กุญแจในการลงนะครับซึ่งวิธีการหากุญแจนะครับผมคือเราเนี่ยจะต้อง นำพวก buff ต่างๆภายใน map นะครับผมเช่น buff map 1 map 2 map 3ไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมมาเปลี่ยนเป็น exchange coin นะครับซึ่ง exchange coin นะครับผมจะสามารถแลกจากพวกเหรียญ buff หรือว่าที่สุ่ม buff เนี่ยอัตรา1ต่อ1นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าผมมี ซอสโทเค็นอยู่ทั้งหมดเนี่ย140 ชิ้นใช่ไหมครับผมก็สามารถที่จะแลก exchange coin ได้ทั้งหมดเนี่ย140 ชิ้นเช่นกันนะครับผมแล้วก็เราสามารถนำ exchange coin นะครับผมมา แลกเป็น key หรือว่ากุญแจในการลง raid แต่ละ raid นะครับผมได้ผ่านตรง exchange coin หัวข้อ key ตรงนี้เลยนะครับ อัตราการแลกก็มันจะเขียนบอกชัดเจนเลยนะครับผมว่ากุญแจเนี่ยใช้กี่ exchange coin นะครับเราก็สามารถจะมาเช็คได้ตรงนี้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมเพราะงั้นเนี่ย raid หลังจากเนี่ยคือเราต้องมาแลก exchange coin ก่อนนะครับผมแล้วก็จะมี mark ไว้นิดนึงแล้วกันนะครับผมก็คือจะมี restaurant key กับ progression key นะครับผมที่สามารถแลกได้ 3 ชิ้นต่อวันนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็อย่าลืมมาซื้อกันในทุกๆวันนะครับผมโอเคนะครับผมเรามาดู raid แรกกันนะครับ raid แรกน่าอยู่ตรงโลกหนึ่งเลยนะครับผมเป็น raid ทัวร์นาเมนต์นะครับซึ่ง raid นี้นะครับผมจะสามารถลงได้แค่คนเดียวหรือว่าเป็นแบบโซโล่นั่นเองนะครับผมทางเข้าก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมตรงบ้านสีเหลืองตรงนี้นะครับผมที่เขียนว่า Tournament Raid นะครับซึ่งใน raid เนี่ยมันจะได้แค่เรื่องของ Avatar Soul EXP แล้วก็ Coin นะครับผมหลักๆการลง Tournament Raid เนี่ยเราจะมาเก็บเรื่อง Achievement ตรงนี้นะครับผมนี่เลยนะครับซึ่ง Achievement ของTournament Raid เนี่ยจะได้เรื่องของเปอร์เซ็นต์ Energy เปอร์เซ็นต์ Damage เปอร์เซ็นต์ Coin แล้วก็เปอร์เซ็นต์ EXP นะครับผม อาจจะเราเข้าไปให้ดูนะครับผมปึ๊บพอเราเข้าไปนะครับผม gameplay ของมันเนี่ยคือให้เราเคลียร์มอนเนี่ยตัวเดียวไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่า ทีมเราหรือว่าจนกว่ารหัสเราเนี่ยไม่ไหวนั่นเองนะครับซึ่งในแต่ละ wave นะครับผมจะมีเวลาให้แค่ 1 นาทีในการเคลียร์มอนนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยมันจะเป็นการแบบว่าวัด damage ของตัวเรานะครับผมว่าไปสูงสุดได้ถึงขั้นไหนนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมต่อมาเนี่ยเป็น raid ที่2นั่นก็คือตรง raid โลกที่ 2 เลยนะครับผมเป็น raid Restaurant ซึ่ง raid นี้นะครับผมมันจะได้เรื่องของ buff เพิ่มเติมด้วยนะครับผมเป็น Chef Power Box นะครับซึ่งใน Chef Power Box เนี่ยมันก็จะมีเกียรติของมันนะครับผมก็คือมีตั้งแต่ Common จนถึง Phantom นะครับผมซึ่ง buff Chef เนี่ยมันได้เรื่องของคูณ damage นะครับแล้วก็จะมีเพิ่มเติมก็คือเป็น Lunch Box นะครับผมเป็นกล่องอาหารเพิ่ม buff นะครับผมได้ทั้ง buff นะครับได้ทั้งทรัพยากรแล้วก็ได้ทั้งพวก buff อาหารนะครับผมเดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับ gameplay ของมันเนี่ยก็จะคล้ายๆแบบว่า raid ทั่วไปเลยนะครับผมก็คือเราต้องเคลียร์เป็น wave wave นะครับผมเพื่อไต่ระดับไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งจะมีสูงสุดเนี่ย1,000 wave นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของได้ achievement ด้วยนะครับผมซึ่ง raid Restaurant เนี่ยจะได้ achievement ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์ buff แล้วก็เปอร์เซ็นต์ energy นะครับผมแล้วก็จะมีตรง 100 wave เนี่ยได้เครดิตฟรี 100 แล้วก็จะมีตรง 1,000 wave นะครับจะได้เครดิตฟรีอีก 150 เลยนะครับผมแล้วก็ raid ต่อมานะครับผมจะเป็น raid ของโลกที่ 9 นะครับผมหรือว่าโลกดันดาดันนะครับซึ่ง raid นี้นะครับผมจะชื่อว่า Progression Raid นะครับซึ่ง raid เนี่ยมันเอาไว้ฟาร์มทรัพยากรแบบว่าล้นๆเลยนะครับผมคือจะมีทรัพยากรทั้งหมดเนี่ยที่ drop ใน raid เนี่ยอยู่ที่ 11 อย่างเลยนะครับผมถือว่าโคตรคุ้มค่าในการลงนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปให้ดูนะครับผม gameplay มันก็จะคล้ายๆกับ raid Restaurant หรือว่า raid ร้านอาหารเมื่อกี้เลยนะครับผมก็คือมีมอนทั้งหมดเนี่ย6ตัวแล้วก็เคลียร์ไปในแต่ละ wave เรื่อยๆนะครับซึ่งในแต่ละ wave เนี่ยจะมีเวลาให้ 1 นาทีในการเคลียร์มอนนะครับผมแล้วก็เรื่องของ achievement หรือว่าความสำเร็จของ progression key ก็จะมีเช่นกันนะครับคือสูงสุดเนี่ยที่ 1,000 ห้องนะครับผมแล้วก็จะได้เรื่องของเปอร์เซ็นต์ damage แล้วก็เปอร์เซ็นต์ energy นะครับผมไปเรื่อยๆตามขั้นนะครับแล้วก็ตรง wave 100เนี่ยจะได้เรื่องของเครดิต 100 แล้วก็ตรง wave 1,000 จะได้เครดิตอีก 150 นะครับผมประมาณนี้สำหรับ progression raid นะครับแล้วก็ raid ต่อมาจะอยู่ตรง map Titan หรือว่า map ที่ 11 นั่นเองนะครับซึ่ง raid นี้นะครับผมจะได้เรื่องของพวกทรัพยากรภายใน map Titan เกือบทั้งหมดเลยนะครับผมพาไปดูนะครับ ซึ่งสิ่งที่ได้จาก raid เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของทรัพยากร map Titan แล้วก็จะเป็นเรื่องของ เศษเครื่องประดับสีทองนะครับซึ่งน้อย raid นะครับผมที่จะมีเรื่องของไอเศษเครื่องประดับนะครับผมซึ่ง raid เนี่ยมันก็มีให้ลงนะครับผมที่เหลือก็จะเป็นพวกสุ่ม buff Titan แล้วก็สุ่มไททันแล้วก็สุ่ม buff ตัวไททันนะครับผมซึ่ง raid นี้นะครับผมมันจะเป็น raid defense นะครับผมก็คือเราต้อง เคลียร์มอนก่อนที่มอนเนี่ยจะเดินไปถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมจะคล้ายๆ Tower Defense ประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนของความสำเร็จนะครับผมก็จะมีเหมือนกันนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของ damage เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Energy นะครับหรือว่าพลังแบบเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆนะครับตรง wave 100เนี่ยก็จะได้เรื่องของเครดิตนะครับผมแล้วก็ตรง wave 1000 จะได้เรื่องของเครดิตเช่นกันนะครับผมประมาณนี้นะครับต่อมานะครับผมจะเป็น raid ไคจูนะครับ raid ไคจูเนี่ยจะอยู่ map ที่ 13มันเองนะครับผม ซึ่ง raid ไคจูนะครับผมจะได้ของทั้งหมดเนี่ย3อย่างภายใน map ไคจูหมดเลยนะครับผมก็คือเป็นที่สุ่ม Energy ที่สุ่ม Damage แล้วก็ที่สุ่ม buff ของไคจูนะครับแล้วก็ gameplay ของไคจู raid นะครับผมจะคล้ายๆกับพวก Trial นะครับผมก็คือต้องเคลียร์เป็นห้องๆไปเรื่อยๆนะครับผมโดยสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 50 ห้องนะครับซึ่งไคจู raid นะครับผมเราสามารถที่จะลงเป็นปาร์ตี้ได้นะครับผมแล้วก็มีเรื่องของความสำเร็จด้วยเช่นกันนะครับความสำเร็จของไคจูนะครับผมก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมก็คือได้เป็นพวกเปอร์เซ็นต์ damage นะครับผมเปอร์เซ็นต์พลังเปอร์เซ็นต์ coin แล้วก็เปอร์เซ็นต์ EXP นั่นเองนะครับแล้วก็มันจะมีอีกอันนึงก็คือการเก็บเป็นรอบนะครับผมคือสูงสุดเนี่ยเก็บที่ 100 รอบนะครับจะได้เครดิตทั้งหมด 200นั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมจะเป็น raid ของ map SAO หรือว่า map ที่ 15นั่นเองนะครับซึ่ง raid นี้นะครับผมจะลงได้แค่โซโล่นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยเราต้องวัดฝีมือตัวละครเราว่าไปถึงชั้นไหนนะครับโดย raid นี้นะครับผมจะไม่ได้อะไรเลยนะครับผมจะได้แค่ soul EXP แล้วก็ coin นะครับแต่สิ่งที่พิเศษใน raid นี้นะครับผมก็คือเราเนี่ยจะต้องเคลียร์บอส1ตัวเนี่ยไปเรื่อยๆตามที่เราไหวนะครับผมโดยมันจะมีแลกความสำเร็จอยู่นะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะครับ จบแล้วนะครับผมซึ่ง raid เนี่ยมันจะได้เรื่องของ achievement นะครับผมซึ่ง achievement เนี่ยมันจะเป็น buff นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราเคลียร์ไปในแต่ละดันนะครับมันจะได้เรื่องของ buff เนี่ยเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆนะครับเช่นเคลียร์ wave 2จะเริ่มได้ buff เคลียร์ wave 3ได้ buff uncommon เคลียร์ wave 4ได้ buff rare แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆจนแบบว่าเคลียร์ wave ที่9จะได้รับ buff supreme แล้วก็เคลียร์ wave ที่10เนี่ยจะได้รับเรื่องของเครดิตนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับ raid ของ SAO นะครับผมมันก็คือเป็น raid มาฟาร์ม buff มาเก็บ buff ประมาณนี้นะครับต่อมานะครับผมจะเป็น raid กูลนะครับ raid กูลเนี่ยจะอยู่ตรง map ที่ 17นะครับผมก็คือแบบกูลซิตี้ตรงนี้เลยนะครับทางเข้าจะอยู่ตรงซ้ายมือตรงนี้ที่เขียนว่ากูล raid นะครับผมซึ่งในกูล raid นะครับผมเราสามารถจะได้ของหลักๆเนี่ย2อย่างนะครับนั่นก็คือเรื่องของ buff นะครับผมที่เป็นหน้ากากไคเนกินะครับผมจะมีสูงสุดเนี่ยถึงระดับ supreme นะครับสังเกตว่ามันจะได้ทั้ง 3 ค่าเลยนะครับผมทั้ง damage ทั้งenergy แล้วก็ทั้ง coin นะครับผมถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีได้เรื่องของทรัพยากรโตเกียวกูลแล้วก็ map โจโจ้นะครับผมหลักๆก็จะมี 2 อย่างนี้นะครับผมอาจจะเราไปดูข้างในกันเลยนะครับซึ่ง raid ของกูลเนี่ยก็จะคล้ายๆกับพวก raid ทั่วไปนะครับผมเช่นแบบว่า raid ร้านอาหาร raid progression พวกนี้นะครับผมก็คือจะเคลียร์มอนเป็น wave นะครับผมแล้วก็จะ แบบว่าไล่ไปเรื่อยๆตามแบบว่าที่เราไหวนะครับแต่มันจะมีเรื่องของ achievement อยู่นะครับผมหลักๆจะได้เรื่องของพวกค่า damage เปอร์เซ็นต์ energy เปอร์เซ็นต์ coin เปอร์เซ็นต์แล้วก็ luck เปอร์เซ็นต์นะครับผม run ไปเรื่อยๆนะครับผมโดยจะมีตรง wave 100นะครับผมจะได้เครดิตแล้วก็ตรง wave 1000 จะได้เครดิตนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับ raid กูลนะครับแล้วก็ raid สุดท้ายนะครับผมจะอยู่ตรง map Chainsaw Man นะครับผมหรือว่า map ที่ 18 นั่นเองนะครับซึ่ง raid นี้เราต้องเดินไปทางขวามือนิดนึงนะครับผมแล้วก็มันจะมีทางเข้าอยู่นะครับนี่ทางเข้าก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมซึ่ง raid นี้มันจะได้คล้ายๆกับตัวเกียวกูลนะครับผมก็คือเป็น buff 1อย่างนะครับผมที่มีสูงสุดถึงขั้น supreme นะครับผม โดย buff นี้มันจะเพิ่มเรื่องของ damage นะครับแล้วก็จะเป็นพวกทรัพยากรต่างๆนะครับผมของ map Chainsaw Man แล้วก็ของ map กูลนะครับผมแล้วก็มี map โจโจ้มานิดนึงนะครับผมประมาณนี้นะครับซึ่ง gameplay ของมันเนี่ยคือการที่เรานะครับผมจะต้องแบบว่าเคลียร์มอนที่เข้ามานะครับผมเพื่อให้แบบว่าไม่ให้มอนเนี่ยมาถึงตัวโบจิตะนะครับผมคือถ้ามอนเดินไปถึงตัวโบจิตะเนี่ยเราจะแพ้ทันทีนะครับผมมันจะคล้ายกับ raid ไททันนะครับผมที่ต้องแบบว่าปกป้องฐานประมาณนี้นะครับซึ่ง raid นี้นะครับผมถือเป็น raid ที่โหดสุดแล้วในอัปเดตที่ 15 นี้นะครับผมเพราะงั้นเนี่ย อาจจะต้องแบบว่าใช้พลังค่อนข้างเยอะนะครับผมในการลงสิ่งต่างๆนะครับผม ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมหวังว่าทุกคนนะครับผมจะเข้าใจแล้วก็เล่นเกมนี้ได้แบบว่าสนุกมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าเกมเนี่ยมันมีอะไรให้เราทำเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมหรือว่าอยากให้ผมเนี่ยทำคลิปอะไรนะครับผมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกการ support ทุกทางไม่ว่าจะเป็นการดูคลิปกดไลค์กด sub สมาชิกหรือว่า donate นะครับผมต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย